สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน P.S.STEREO บ้านหม้อนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับชุด8x8 ฮะเดี๋ยวเราไปพบกับคุณบาสเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบาสครับผม
ครับผมวันนี้เรามา ดูชุด8x8 กันนะครับ
ครับผม
ครับชุดนี้ก็เป็นส่งพวกรีสอร์ทเราจะไปส่งที่รีสอร์ท นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีเทคมีอะไรใช้งานได้เลย
อ่าครับผม
ร้านอาหารใช้งานได้ตัวนี้เราใช้เป็นตู้15 นิ้ว
โอ้โห15 นิ้วไม้อัดเลยนะครับผม
ครับตรงนี้เราใช้เป็น15 นิ้ว 15 นิ้ว8ใบนะครับตัวนี้เป็นของ
ครับ
JBL ลูกค้าเขามีงบก็เลยใช้ของดีหน่อยแล้วก็ตัวตู้เบสเราใช้18
โอ้ JBL เลยนะครับผม
นิ้ว
ไม่อัดเหมือนเดิม
ออเดอร์6 ของร้านเราสีระเบิดสวยเลยข้างหลังมี
ครับ
speakon เรียบร้อย
โอเค
นะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกัน
ได้เลยครับคุณบาสครับ
ครับผม
อ่า
ตัวเครื่องเรามีตัว
อ่า
แต่งเสียงเป็น Mixer
ครับผม
นี่ครับตัวนี้เป็น2 channel ของ Phonics ต่อบลูทูธ USB ได้เลยมีเอฟเฟกต์ 9.9 โปรแกรม
ครับผม อ่า
ในตัวมีตัว cut ได้เลย
โอ้ อีคอเลเซอร์ครบเลยครับผมรุ่นนี้
ใช่ครับในช่องนี้ปรับได้เลย
ได้ครับผม
แล้วก็มาดูที่ power ตัวขับเบสเราใช้ตัว GHA-7000
โอ้7,000 วัตต์เลยนะครับผมคุณบาส
ครับ ตัวนี้ขับได้เลย8ใบ
ครับผม
นะครับของ Phonics แล้วก็ขับกลางแหลมเราใช้เป็นตัวรุ่นเดียวกัน
JBL 5,000
แต่เป็นรุ่น
โอเค 3,000ครับ
3,000 GHA 3,000 นะครับแล้วก็มี EQ ให้
อ่า
EQ 2 ชั้นสไลด์ยาวพวกนี้จะแยกขับเลย
โอเคครับผม
อีกฝั่งหนึ่งซ้ายขวา
เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อมูลคร่าวๆของชุด8x8 ของทางร้าน PS นะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ มาติดต่อสอบถามได้ทางเพจของร้าน P.S.STEREO นะครับผม หรือว่า ทางเพจนี้และเพจ ของพี่เบนได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเพลงคร่าวๆกันดูนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการลองฟังนะครับผม สนใจติดต่อทางร้านได้เลยครับ หรือว่าทักมาทางเพจร้านหรือทักมาทางเพจของพี่เบนได้เลยนะครับผม ขอบคุณสำหรับการชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับผมพี่ๆขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
เก็บเลย